กลัว อาชียังไงนะ
หมดแล้ว
เอาเหมาะแล้วโอ้ นาฬิกาไอโม่
เอาทิ้งขยะ
มันเป็นอะไรที่แบบเพราะว่าไอ้แพทอยากได้ทีแรกว่าเหมยมันเป็นรูปคำๆอะไรนะ3,900 ของจริง
อ๋อ ไม่ทำอย่างนี้
ไม่ทำอย่างนี้ครับลูกนั่งดีๆโตไป <laughs> ดูนี่ดูคนนั่งเรียบร้อยดูคนนั่งเรียบร้อยไม่หือไม่อือไม่คือขยับให้พี่หน่อย
ให้น้องกินด้วย
เอาไปไหน ไปไหนล่ะ
พ่อหมูรู้มาว่าเปิดได้แล้วก็หมุนได้
ไหนดูดิดูดิดูดิพี่พัดดูนาฬิกาไอโม่ไหม นี่ดูนาฬิกาไอโม่พี่ชินนี่ นี่ทำ
โปรดก็มีโปรดมีสองเครื่องให้ปูนเป็นหนึ่งเครื่อง
อ้าวมันให้กันด้วย
เอ้ยโปรดมีสามเครื่องเพื่อเพิ่งซื้อมาใหม่
แล้วเอาไปขายให้พี่ปูนหรือเปล่า
ขายปูนหนึ่งแล้วก็
แบตไม่ดีแล้วก็เลยให้น้อง
ซื้อ
อ๋อเหรอเอามันใช้แบตเยอะไหมลูก
ก็ถ้าโทร
ใช้ถึงห้าแบบ
อ๋อ
ใช้ถึง5%
ถ้าใช้ซิมมันก็จะเปลือง
เอ้ย เฮ้ยขอ
เหรอ ไปหรือยัง
ขอยะ
เอาหรือยังเอาหรือยังงอนละงอนใครไปดูดิมันงอนใครไปเรียกมาดิ
ไปมาตูดมาตูด
งอนละ ไปงอนใครทำน้องนะลูก
มาตูด
เนี่ยบุตุ๊ด
ไม่พูดแบบนี้พูดชิน เสียงอะไรอ่ะ
ไม่สบายหรือเปล่า เดี๋ยวดิไอโม่ไอโม่
ไม่วิ่งไล่น้อง
โอ้สี่คนละ งอนดูนู่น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 
เปมก็มีไอหม้อ มีไอหม้อกันสี่คน
เหรอ
ปูนเปมผู้ชินบูด
อ๋อเดี๋ยวพี่พัดจะไม่ได้พี่พัดจะไม่ได้เดี๋ยวพี่พัดเอาไอ โม่
Shut your bitch ass up!
พี่พัดเอาแบบไหนดี
เขาทำว่าเอาขาวอ่ะ 6 โมงแล้วนะ
6 โมงแล้วมีนาฬิกาแค่6 โมงแล้ว
Damn, son.
6:29
ใส่แล้ว
อ้ำ กินข้าวง่ายเนาะ ของผมนี่นะโอ้ยเจ้านี่กินข้าวยาก โอ้ย Zombie Zombie เยอะอุ้ย Zombie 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 ทำไงดีวะ น้อง น้องลบน้องลบน้องกลัว โอ้ยทำไงดีเฮ้ยเฮ้ย กินหัวแล้วกินหัวแล้วไอ้ปุ้นกินหัวแล้วกินหัวแล้วกินหัวแล้ว กลัว ไหนชี้ไปหาใครอ่ะ
ชี้ไปหาผี
หืม
ชี้ไปหาผีของจริง
นั่นน่ะ
เมื่อกี้เราผ่านชี้ไป
ชี้ไปไหนไหนดูดิ
ไม่รู้ไม่ใช่ชี้ไปหาผี
นั่น เออ เออ ไหนไหนไปดูดิไปดูดิพาพ่อไปดูดิ เออพาพ่อดูดิพาพ่อดูดินั่น
พ่อหมูระวังผีนะ
เออไปไป
ไม่ระวัง
บ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบาย กลัวละกลัวละไปบาย อ่ะหาไหนนะ
แม่
เออหาแม่หาแม่หาแม่
ข้างหลังเองอ่ะ
น้องกลัวละน้องกลัวละ ไปละไปละน้องกลัวละ พี่ปูนมาพี่ปูนมา พี่ปูนมาละพี่ปูนมาละ เดี๋ยวไปดูที่พี่ปูนมีอะไรเขามีอะไรกันไม่แกล้งน้องแล้วหลกไม่แกล้งน้องแล้ว no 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 มาน้องกลับบ้านแล้วกลับบ้าน no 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 บ๊ายบาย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  บ๊ายบาย บาย แม่แม่แม่ไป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  ไปแล้วนะบ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ เนี่ยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย พ่อไปละบ๊ายบาย ไปไป